กราบไหว้ขอพรพระยาศีสัตตะนาคราชวัดคันทารามทุ่งอ้อจังหวัดเชียงใหม่ตั้งนโมสามจบนบโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายะวาจายะ วเจตสาวาอิมังสิริสัตนาคราชังอหังวันทามิสัพทาสัภะโสธีพระวันตุเมข้าพเจ้าขอน้อมกายวาจาและจิตใจไหว้วันทาพระยาศีสัตตนาคราชนี้ขอความสุขสวัสดิ์จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกการทุกเมื่อเทิน